เราอาจจะเจอกันครึ่งปีหลังใช่ไหมคะพี่ แต่หนูก็ว่าโอเคนะคะ
เออ
นิดนึงนะคะ อีกแก๊บเดียวค่ะพี่ เก่งมากค่ะ อ่ะ หนูให้พี่พักหายใจหายคอ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จเลยเนี่ย 4 เดือนตัดครั้งหนึ่ง เนี่ย
อืม
โอ้
โอ้ทิ่มไปลึกเลยนะ
ที่เสียบลงไป ชุบ จ๊ะเอ๋
ทำไมขนาดนั้น
พี่ขามันเสียบจนเป็นแผลแล้วอะค่ะ
เลือดเลยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวซูมกล้องซูมให้หน่อยค่ะ ในนี้มีแผลแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ แผลมีเลือดแล้ว
ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ไง
โอ้ไม่ไหวหรอก ที่รู้ว่า
อันนี้มัน 4 เดือนครั้งไงคะพี่
นี่ต้องทิ้งเดือนสองเดือนต้องมาเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องมาติดตามเรื่อยๆ
ไม่น่าล่ะเจ็บ โอ้สงสารจังเลย เดี๋ยวหนูทำความสะอาดแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อให้นะคะ เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ โอ้มันมีแผลไงพี่ พี่ก็เลยเจ็บใช่ไหม อันนี้มีเลือดด้วยค่ะ
ขอดูอันนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ
ขอดูการแชร์หน่อย
อันนี้จ้า
ต้องส่ง รายละเอียดการใช้เงิน
<laughs>
ต้องไปฮะ
เดี๋ยวหนูล้างแผลให้ก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ คิว4 โมงเย็นใช่ไหมคะ นั่งรอพี่แป๊บหนึ่งนะคะ
เพราะว่าที่มันทิ้งไว้นานไม่ได้ต้องมาบ่อยกว่าเดิม
โอ้ ยนานมากอยู่นะคะ4 เดือนเนี่ย
ประมาณสัก 2 เดือนก็น่าจะพอทนแล้วล่ะ
จนเป็นแผล
โอ้โหมาเร็วมากเลย
นี่ เดี๋ยวกลับไปดูคลิปของตัวเอง โอเคค่ะ
ไหลอยู่นะกดไหลอยู่
พี่ขาหยิบ